สวัสดีครับ พบกับชิดปากแปรนะครับผม โอ้ย ผู้มีอย่างถ่ายถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิปฝนตก ฝนตกครับผมช่วงนี้ ตอนนี้ถึงอุดร ตอนนี้ถึงอุดร ฝนตก ไม่อยากไล่ครับ ฝนตกว่าจะไล่ละฝนตกถนนลื่นก็เลย อ่า ไม่ไล่ดีกว่านะครับ ถ่ายคลิปเอานะครับ อยากจะบอกให้รู้ว่าถึงอุดรแล้ว แต่ฝนตกนะครับ ฝนตกถนนมันจะขึ้นนะครับ นี่ครับ โอ้เบิ่งอุดรฝนตกดีครับ จำปาดงคือบ่ตก อุดรตกดีแท้ ก็ตกปล่อยๆนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับผม คิดถึงคนคอยอยู่บ้านดี คิดถึงดีนะครับ สองเถายุงไดน้อสองเถา แม่ย่อยกับพ่อใหญ่ทนนะครับ บรรยากาศ อันนี้นะครับผมก็ ผมก็มื้อเช้าก็ได้ไปทำบุญนำเพิ่นตื่นสวย คอกมาตื่นสวย ตอนนี้ก็เพิ่งจะมาจากอุดรอ่ามาจากจำปาดงสิไปอุดร ตอนนี้ฮอดอำเภอเมืองอุดร ฝนก็ตกนำทางนะครับเนาะ ฝนก็ตกตามทาง เอาแล้วไง เอาแล้วไง เริ่มลงเม็ดแล้วไง ก็ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดไม่ไลฟ์ดีกว่านะครับ ว่าจะถึงอุดรแล้วว่าสิไลฟ์สดนะ ฝนตกครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับผม อ่าเฮ็ดคิดถึงเฮ็ดให้คิดฮอดคนคอยอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อนะครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับ มันทำให้เราเหงา <laughs> เหงาได้นี่นะ เหงาได้นี่นะ บ่อย่างนี้อ่า ตอนนี้เริ่มตกตกแรงแล้วนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะตกแรงแล้ว ก็ขับรถก็ระวังเด้อครับ ทำไมอุดรฝนตกดีจัง <laughs> อุดรฝนก็ตกดีแท้วันนี้วันพระ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษา นะครับผม โอ้ ขึ้นเรียนเร็วแท้หัวหน้าฝนตก บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าว ไปเรื่อยๆโอ้โหบรรยากาศฝนตกนะครับ ตอนนี้ไม่ปล่อยๆแล้วแหละ ตอนนี้ตกหนักเลยแหละ โอ้อุดรก็ฝนตกแห้งครับอ่ะ ก็อ้ายฝนตกรถกระลาย เข้าเมืองอุดรแล้ว เข้าเมืองอุดง ตอนนี้ถึงอุดรแล้วเด้อ ฝนกระตก รถกระลาย โอ้โหแนมบ่เห็นทางเลยบาทที่เนี่ยพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้พายุเข้าพายุน่าจะเข้าถึงวันที่สิบสี่เนาะ ก็ หลายๆคนที่ไปต่อไม่ได้เขาก็จอดรถข้างทางก็มีนะครับผมเนาะ ไปต่อบ่ได้ก็จอดนะครับผม โอ้ เขาเจ้าก็จอดข้างทางหลายแท้ ตอนนี้มีรถจอดข้างทางเยอะแยะนะครับผม คือฝนตกหนักไปต่อไม่ได้นะครับผมเนาะ หลายคันเลยนะครับ ฝนตกหนักอยู่อุดรอยู่อุดรอุดร แม่บ่เห็นทางไงเนี่ย โอ้หลายคันอยู่ได้จอดอยู่ข้างทางเขาเจ้าไปต่อบ่ได้ คือเขาสิจอดวะ โอ้จอดใต้สะพานกันหลายเจ้าก็ไปไสบ่ได้คือกัน มอเตอร์ไซค์ก็จอด มอเตอร์ไซค์ก็จอดใต้สะพาน เนาะ คนเรานี่ก็ถ้าเราพอใจในสิ่งที่ตนมีอย่างน้อยๆเชฟน้องเชฟคันนี้ก็ยังพาผมไม่ให้เปียกฝนไม่ให้ตากแดด แอร์ก็ยังเย็นๆนะครับผมนะ เราไม่ต้องอยากมีป้ายแดงไม่ต้องอยากมีนะครับความสิกของคนนะครับผม เนาะ มันทำให้เราคิดเวลาฝนตกเสียบรรยากาศมันเฮ็ดให้เราคิดอีหยังได้หลายๆอย่างนะครับผมเนาะ ก็มันทำให้เราคิดเออ หนึ่ง แต่ก่อนนี่เราเปียกฝนขี่มอไซค์ต้อง แบบว่าเวลาเลิกงานแต่ก่อนนะขี่มอไซค์ กลับบ้านกลับที่พักอย่างเงี้ย คือบางครั้งบางที เปียกฝนตกก็เปียกนะครับผมพอเรามีรถกระบะ นะเรามีรถกระบะเราก็ไม่ต้องกลัวว่าต้องเปียกฝน นะครับเพราะฉะนั้นเราสิ่งที่เรามีมันก็ อืมแปลกคนเฮา ฝนตกครับไม่คิดอะไรหลายๆอย่าง ฝนตกหนักที่อุดรคุณนะ มีแต่ฝนเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องเลยฝนตกเลยฮะ อืม คือตอนนี้ ก็ นะ ฝนก็ตก คิดไปเรื่อยคิดไปเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปทั่วทีบทั่วแดนแล้วค่อยโอ้ยหัวหน้าเอ้ยอยู่เลนขวา เอ้ยอยู่เลนซ้ายเจ้าอยู่เทิร์นขวา โอ้ยขับรถไหมหัวหน้า ปาดหน้ากันซื่อๆดื้อๆโอ้โอ้หลุมตัวนี้ <laughs> ปาดหน้ากันซื่อๆดื้อๆเลย ก็นี่แหละครับผมฝนตกนะครับ พายุเข้า ดีนะไม่มีลม ถ้าฝนตกลมแรงนี่ก็คงจะต้องได้จอดรถ อันนี้แบบว่านิ่งสงบต้นไม้ไม่ไหวติง มีแต่น้ำฝน ตกลงมาโอ้ หนักเติบอยู่ด้วยนี่ มาตรงนี้ก็รู้สึกว่าฝนจะตกหนักอยู่เหมือนกันนะ โอ้ฝนตก ปีนี้ ฝนน่าจะดีอยู่นะปีนี้ โอ้ฝนไหม ฝนตกแรงมากครับ มองแทบไม่เห็นทาง โอ้เหลือตนมอไซค์เด้เขาเหลือตน ชีวิตเขาชีวิตเนาะ อ่าเรียกอะไรนะแกร็บฟู้ด คนที่ขับรถแก๊ปเขาก็ต้องขับรถลุยทั้งน้ำ ที่อยู่น้ำข้างถนนลุยทั้ง ฝนตกเนาะ ต้องไปส่ง นะครับ ต้องไปส่งเขาจะต้องเอาไปส่งลูกค้าเนาะ น่าเห็นใจเนาะคนที่เขาทำงาน แบบว่าเหนื่อยกว่าเราก็มีนะครับผม ทำงานลำบากกว่าเราก็เยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ อย่ามองคนที่ดีกว่า นะครับเพื่อด้อยค่าตัวเอง เราต้องมองคนที่ด้อยกว่า นะครับผม เพื่อเป็นแรงใจในการดำเนินชีวิตนะครับเด้อนะครับผม เอาพ่อแม่พี่น้องค่อยสิครับรถตอนละเด้อบาดนี้เด้อ อันมาขึ้นมาถ่ายคลิปบอกก็คือดอกว่าฝนตกแห้งมากครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ